เจริญพร เจริญธรรม บุญรักษา ตื่นสว่าง ไรอันชาย ตื่นสว่าง ตื่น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  จงตื่นกันเถิด หมู่มวลมนุษย์พุทธบริษัท ญาติธรรมสัมมาปฏิบัติ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ก็จงมีความ รู้สึกตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อมในการกระทำภารกิจ หน้าที่ต่างๆ พวกเราก็หลับกันมามากแล้ว ผู้หลับก็คือผู้ไม่มีสติ สัมปชัญญะนั่นเอง จงรู้พร้อมตื่นพร้อม ก็คือไม่ประมาท เมื่อไม่ประมาท เราก็ไม่ผิดพลาด เมื่อไม่ประมาท ก็เป็นอันว่าเราได้ดำเนินเดินตามรอยบาท พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ว่าเราจะได้เกิดเป็นหมู่มวลมนุษย์ พุทธบริษัท ในพบพระพุทธศาสนา ในอัตภาพร่างกายในขันธ์ห้ามา เป็นสิ่งที่ยากยิ่งนัก เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยสูญเปล่า วันคืนผ่านไปผ่านไป พวกท่านทั้งหลายทำอะไรกันอยู่ วันเวลาไหลเวียนไม่หวนกลับ มันก็กลืนกินตัวของมันเองและกลืนกินชีวิตสรรพสัตว์ไปอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราประมาท โอกาสที่เราจะได้ มาสร้างบุญกุศลคุณงามความดีในโลกมนุษย์ ก็คงจะอีกยาวนาน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้อัตภาพของเป็นมนุษย์แล้ว ถือว่าประเสริฐสูงสุด จงใช้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้ สร้างบุญกุศลคุณงามความดี ดังที่พระบาลีได้ตรัสไว้ว่า สุโขปุญญสะ อุจจโย การสั่งสมบุญย่อมนำมาซึ่งความสุข ไม่ว่าจะเป็นบุญทานบุญศีลบุญภาวนา บุญฟังเทศน์ฟังธรรม บุญดูแลบิดามารดา กตัญญูต่อครูบาอาจารย์บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย มีความรักต่อเพื่อนฝูงสรรพสัตว์ทั้งหลาย บุญที่รู้จัก แบ่งปันช่วยเหลือ เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายช่วยเหลือสังคม บุญที่มีความกตัญญูต่อชาติศาสนามหากษัตริย์บุญเล็กบุญน้อยบุญทุกอย่าง ทำไปเถิดอย่าทำ ทุกอย่างมันจะค่อยสั่งสมเหมือนเรา หยอดออมสิน หรือสะสมในธนาคารนั่นแหละ บุญเมื่อเราทำมากเข้ามากเข้าบุญก็จะรวมตัวกันเข้าเรียกว่าบุญนิธิขุมทรัพย์คือบุญ มันก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตของเรา แต่ถ้าเราไม่ทำบุญไม่สร้างบุญไม่สั่งสมบุญ ธรรมชาติของ จิตสังขารมันก็ไหลไปกับอกุศลบาปกรรมไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ที่มันผัสสะทางตาเห็นรูปได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มกายสัมผัสนี่นอกเสียงใจสัมผัสธรรม เมื่อขาดสติไม่มีสมาธิปัญญารู้เท่าทันมันก็หลงยินดียินร้ายตัดสิน มีเราไปครอบครองมันก็เกิดอกุศล เป็นโอกาสของบาปก็สั่งสม เมื่อบาปอกุศลบาปกรรมสั่งสมมาครับก็เป็นบาปในที่ขุมทรัพย์คือบาปมันก็นำมาซึ่งความเดือดร้อนวุ่นวายความไม่ดีทั้งหลายฉะนั้นเมื่อเราสั่งสมบุญมากเข้ามากเข้ามากเข้า บุญมันก็จะแซงบาปแล้วเราก็จะค่อยเจริญในบารมีของเรา เอวังก็มีในประการละชนีแล